กำลังใจไปให้ลุงพลคนบ้านจำปาดง ว่ามีหยังดอก อันนี้หน่อต้มสุกนะคะ จะไปกับน้ำพริกกะปิ บ่มีหยังดอกแค่เพียงอยากบอกลุงพลสู้เด้อ FC ทั่วแดน แฟนแฟนลงคอยอำเภอ ลุงพล อำเภอ มาเติมแรง ลุงพลป้า แตน ขาดกำลังใจ เก็บแกงหน่อใส่อะไร นี่ใส่ตู้ไว้ก่อนนะคะ เห็นมาด้วย มือถือ เพื่อคนนี้ เพื่อความดีศักดิ์ศรีลูกผู้ชาย อันนี้เขาใส่ของร้อนได้ด้วยนะคะ เพื่อและความฮักจากน้องอาย สุภาพกายใจ รอยยิ้มที่มอบให้ ขอบคุณจากใจที่รักแฟนเพลง ทำความดี บางทีบ่มีไผฮู้ อย่าได้หดหู่เด้อลุงพล ทั้งหัวใจแกร่ง สายบุญนำพา ความฮักหัวใจ ส่งความฮักแพง สู้ๆ ลุงพลป้าแตน อีกหลายล้านคนให้กำลังใจ ตักหน่อก่อนนะคะเนาะ หนังยางไว้ก่อน หนังยางไว้ก่อน เดี๋ยวจะมาอีกนะคะ เพราะจะต้มอีกนะคะ จะต้มเก็บไว้อีกนะ ต้มไว้ ต้มไว้นะ แล้วก็ปุ๊บให้ลูกก่อนนะคะ ให้ลูกรักของคุณแม่นะ สุดลูกสุดที่เลิฟนะคะ ทำให้ลูกสุดที่เลิฟนะคะ <laughs> ลูกคือแก้วตาดวงใจนะคะ FC พี่น้องนะคะ จ้ะนะคะ ส่งรูปหลานน้อยมาให้นะคะ ตัวเล็ก <laughs> หลานน้อยเต้นดอกแดกดอกแดกนะ เอาใส่พริก อันที่พริกนี่คุณแม่ชอบนะคะ คุณแม่ก็เอาพริกนะคะ ไหนล่ะ ต้องเลือกพริกก่อน ลูกไปกินโดนพริก ลูกไม่ชอบพริก แต่แม่ชอบพริก อยู่ไหนหมดพริก คุณแม่ชอบพริก พริกลอยนะคะ <laughs> เดี๋ยวลูกไปดูใส่พริก ลูกไม่พอสำหรับคนเป็นแม่เป็นพ่อหรอกนะคะนะ แต่ลูกชอบหมูนะคะ ชอบหมูเยอะๆนะคะ ผัดพริกกัน พริกลอยข้างหน้า แต่คุณหมอชอบหน่อ ตักให้ลูกก่อน คุณหมอชอบกินหน่อ ลูกชายชอบกินอัน หมู <laughs> พี่ต้อมชอบกินหมู พี่ต้อมพี่บอยนะคะ พี่ไมายนะคะสะใภ้เล็กชื่อพี่ไมาย คนโตชื่อหมอวิวนะคะ เก็บใส่กระปุกไว้กันนะ เวลาเห็นพริกเยอะๆ <laughs> เยอะมาก ทำเยอะมากนะคะ เยอะเกินนะคะ เยอะ แบ่งไปเผื่อไปให้สลาเขาแก้มเหล้าบ้างนะคะเนาะ เป็นกับแก้มตอนเย็นบ้าง แบ่งให้คุณแม่ด้วย หมอนก็ชอบกินนะคะ ฝีมือลูกสาวคนโตนะคะ ลูกสาวคนโตทำอะไรก็ชอบกินหมดอะอร่อยนะคะ ลูกเขยก็ทำอร่อยนะคะ ลูกเขยแฟนน้องสาวนะคะ ทำกับข้าวอร่อยมาก นี่อะไรกันกากอันนี้กากหมู โทษใส่ตลับยังไม่หมด ป้ายุง ป้าพัดลม พัดลมพัดลม โอ้โหลืมพัดลมนะคะ ยุง <laughs> ไปถึงพัดลม อันนี้ให้ลูก เอาสองตลับนี้นะคะ กินไม่ใส่ไม่หมด เอ๊ะเอายังไงดี ตลับหนึ่งก็กินไม่หมด ต้องตักอีกอะ ไม่ใส่ไม่หมดนะ เอาสองตลับนี้ โอ้โห เยอะมากเลย ทำไมทำเยอะแยะมากมาย ใส่มาสองตลับยังไม่หมดเลยนะคะ เอาหน่อยพริก เห็นพริกแวบๆ คุณแม่ชอบกินพริก คุณลูกไม่ชอบกินพริกนะคะ สองตลับแล้วนะคะ FC นะคะ นี่ของใส่ของร้อนได้นะคะ โอ้โหนะคะ หามาอีกตลับหนึ่งนะคะ ป๊าดโถ อันนี้ตลับใหญ่นะคะแต่ใส่ความร้อนได้หรือเปล่า ใส่ความร้อนได้หรือเปล่า แกงมันร้อนอยู่นะอันนี้ตลับใหญ่ รอมันเย็นอีกหน่อยนะ มันร้อนอยู่นะคะ แต่นี้มันกันความร้อนได้ ตลับในตู้เย็นอีกนะ ใส่กล่องไว้ตลอด ปิดฝานะคะปิดฝานะคะ ใส่ตู้เย็น อันนี้อีกตลับหนึ่งนะคะตลับใหญ่ แต่ต้องรอมันเย็นหน่อยนะ เห็นแล้วอร่อยแล้วนะมีอยู่ไหมนะเดี๋ยวก็เอาไปที่ทำงานนะคะไปคลินิกโรงเรียน ก่อนแม่ถอนอยู่กรุงเทพนะคะ อยู่สุขาภิบาล5นี่จะเอาของไปอัดไว้ตลอดนะคะ ไปที่ไหนต้องมีห้องครัวให้คุณแม่นะคะ เรียบร้อย เยอะมาก <laughs> 3 ตลับนะคะ คุณแม่ชอบทำครัว ตรงนี้จะเป็นอะไรก็ไม่รู้เป็นข้างนอก ข้างนอก แม่จะเป็นแม่ครัวหัวป่านะคะ กดไหน กดไหน นี่ไง <laughs> 3 ตลับเนาะ แต่ นะคะ3 ตลับนะคะ แกงห่อหม้อเบอร์เลอร์นะคะเดี๋ยวล้างหม้อก่อนนะคะอันนี้ต้มมะระนะคะขี้นกนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ให้ทอดนะคะ คนก็มีความสุขนะคะอย่าถามว่าบ้านะคะคนก็มีความ